สวัสดีจ้า พ้อกับแม่น้องเอมิลี่อีกแล้วจ้า เบิ่งมือ <laughs> เล่นแต่บลูเบอร์รี่เบิดมื้อจ้าพี่น้อง มาเบิ่งได้จ้าว่าแม่น้องเอมิลี่ไปเก็บบักแบได้หลายปานใดแต่ละมื้อ ได้เงินจักบาท เขาซื้อขายกันแบบใด มาเบิ่งกับแม่น้องเอมิลี่เลยจ้า <laughs> แอบถ่ายจ้ะพี่น้อง <laughs> สวีเดนจะเติมน้ำมันเองจ้ะ เติมน้ำมันเอง เติมเองทำเองทุกอย่างเลยจ้ะ บ่มีเด็กปั๊ม อันนี้สิเป็นเด็กปั๊มเองจ้ะ เติมน้ำมันก่อนสิไปเก็บหมากบลูแบร์จ้ะ เบิ่งมื้อนี้สิได้หมากบลูแบร์หลายบ่ แม่น้องเอมิลี่บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งจักเทื่อ Ta upp till 500 då. เติม 500 ได้สองมื้อ 500
502 kronor.
เรียบร้อยจ้ะ ไปกันเลยจ้า นี่จ้า มาพ้อป่าบลูแบร์แล้วจ้ะ บักหลายหนึ่ง Vänta. Nu kan du säga สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากินข้าว หมากสะตอพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บหลาย เบิ่งแนวกินมื้อนี้
อร่อย
อร่อย แนวกินมื้อนี้ ไส้กรอก สะตอ แล้วกะแกงวุ้นเส้นใส่ไก่จ้ะ เอาแจ่วเจ้าอยู่ไส Jag, var det en burk chili?
Där.
Nej, lilla som jag bakar med till dig. Inte den, det andra. Och där. จ้ะ
Kan man doppa där i? Vad är det här då?
แจ่วปลาแดก เกี่ยวกินบ่ได้ดอก Nej, du kan inte. นี่จ้ะพี่น้อง มากินข้าวป่ากันสองคน จ้ำแจ่ว แซ่บหลาย มาจ้า ไปเก็บบักแบกัน กินข้าวแล้วแล้ว ลุยเก็บบักแบเลยจ้า เบิ่งว่ามื้อนี้แม่น้องเอมิลี่สิได้หลายปานใด บ่ค่อยได้ลงคลิปจ้า บ่ค่อยมีเวลาหาป่าหลาย มื้อนี้มาเจอป่าเจอดงมาแล้ว มาจ้า ไปเก็บนำกันจ้า
Ja. Okej.
แซ่บ Kan du säga det? แซ่บ
แซ่บ
<laughs> มักหลายพี่น้องเอ้ย สตอมักหลาย
Ja.
Men inte banka, vända. Vända här, du ansiktet den sidan, inte banka, trampa bakom. <laughs> มาเบิ่งจ้าพี่น้องว่าสิได้จักกิโลมื้อนี้ มาเบิ่งกับแม่น้องเอมิลี่เลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เต็มเลยจ้า ลุย ใส่แนวล็อกแขนไว้พร้อมหมดเด้พี่น้อง ย่านแขนล็อก <laughs> จ้ะ นั่งตูดเลยจ้า ต้องสั่นนำจ้า คันบ่สั่นจั่งซี้เพิ่นสิแตกเนาะ โอ้ย อย่าย่างเหยียบมาเพิ่น จะหันไปเบิ่งผู้ซอย หันฟึบจั่งซั้น เป็นจั่งใดเนาะ De kommer in eller ut och ut? Ut sen eller kommer in?
Vadå? Vad säger du?
Ingen.
Jag gillar när man får mycket blåbär.
นี่จ้า บักบลูเบอร์รี่ น้องเอมิลี่สิเอาลงไปส่งลูกค้า เพิ่นมาเอาอยู่หน้าบ้านจ้า อันนี้กล่องละ 150 150 อันนี้ก็ 300 600 900 จ้ะ หกกล่องนี่ 900 ลูกค้าเพิ่นสั่ง เบิ่งหมากบลูเบอร์รี่แม่น้องเอมิลี่ ก็มีแตกแน่ แต่ว่าเก็บออกจ้ะ อยากได้ให้เพิ่นได้หน่วยใหม่ๆ งามๆ นี่จ้า เดี๋ยวแฟนกำลังเอาไปส่ง
Det är blåbär, ja.